สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูติ๋วจะพาเด็กๆไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อที่ เจ็ดจุดหก นะคะ เรื่องการวัดน้ำหนักเป็นขีดค่ะ พร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หัวข้อ เจ็ดจุดหก การวัดน้ำหนักเป็นขีดนะคะ อยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ค่ะเด็กๆคะ คราวที่แล้วนะคะ เราได้เรียนการอ่านน้ำหนักเป็นกิโลกรัมไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถอ่านน้ำหนักเป็นกิโลกรัมได้นะคะ แต่ถ้าคราวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าที่เครื่องชั่งนะคะ เข็มชี้น้ำหนักเนี่ย ชี้ไม่ตรงกับตัวเลขที่แสดงน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ชี้ไม่ตรงเลขหนึ่ง เลขสอง หรือว่าเลขสามนะคะ แล้วเราจะอ่านได้ไหมคะเด็กๆ เราก็สามารถอ่านได้เหมือนกันนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูติ๋วจะพาเด็กๆไปอ่าน อ่ะไปวัดน้ำหนักนะคะ เป็นขีดค่ะเด็กๆ เราจะมาอ่านน้ำหนักของเครื่องชั่งกันนะคะ อ่า เด็กๆดูที่ภาพแรกนะคะ เป็นมะระนะคะ เด็กๆชั่งอยู่ อ่า เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าที่เครื่องชั่งนะคะ เข็มชี้น้ำหนักเนี่ย ชี้ไม่ตรงกับเลขหนึ่งนะคะ มันขยับออกมาอีก ทีนี้เราจะไปอ่านอย่างไรคะเด็กๆ ให้เด็กๆสังเกตตรงเลขศูนย์นะคะ จะมีขีดที่ถัดจากเลขศูนย์นะคะ จนมาถึงเลขหนึ่งเนี่ย จะมีขีดนะคะ เด็กๆอ่านเป็นขีดนะคะ เด็กๆ อ่ะ ขีดที่หนึ่งเราก็อ่านว่าหนึ่งขีด สองขีด สามขีด สี่ขีด ห้าขีด หกขีด เจ็ดขีด แปดขีด เก้าขีด พอถึงเลขหนึ่ง เราจะอ่านว่าสิบขีดค่ะ อ่า สิบขีดก็คือหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเข็มชี้น้ำหนักจะชี้ไม่ตรงกับเลขที่เราอ่านเป็นกิโลกรัม เราก็สามารถอ่านน้ำหนักเป็นขีดได้นะคะเด็กๆ อ่ะ ตรงนี้เราอ่านได้ว่าสิบขีดแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ขยับมาอีกหนึ่งช่องก็จะเป็นสิบเอ็ดขีดนะคะ ดังนั้นมะระก็หนักเท่าไหร่คะเด็กๆ สิบเอ็ดขีดค่ะ เก่งมากค่ะ หรือ เราจะพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่า มะระหนักหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งขีดนะคะเพราะสิบเอ็ดขีด สิบขีดก็คือหนึ่งกิโลกรัมนะคะกับอีกหนึ่งขีดนั่นเองนะคะเด็กๆอ่ะต่อไปเราไปภาพที่สองนะคะเป็นฟักเขียวนะคะเด็กๆดูสิคะดูที่เข็มชี้น้ำหนักว่าฟักเขียวหนักเท่าไหร่นะคะ อ่ะ ไม่ได้ชี้ที่ตัวเลขเป็นกิโลกรัมนะคะเด็กๆอ่านเลยค่ะนับที่ขีดนะคะหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดหกขีดแล้วก็เจ็ดขีดค่ะ เพราะฉะนั้นฟักเขียวหนักเจ็ดขีดนะคะเด็กๆไม่ยากใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปอ่านกันนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆต้องจำให้ได้ว่าหนึ่งกิโลกรัมนะคะเท่ากับสิบขีดนะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆสามารถดู เรียนรู้ ขีดนะคะจากเครื่องชั่งได้นะคะเด็กๆมองภาพนี้นะคะก็จะชัดเจนนะคะเด็กๆ อ่ะทีนี้เราไปอ่านน้ำหนักแล้วก็เติมคำตอบกันนะคะที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสามค่ะ อ่ะเด็กๆดูนะคะภาพที่หนึ่งเป็นกล้วยนะคะ อ่ะเด็กๆอ่านน้ำหนักเลยค่ะ กล้วยหนัก เท่าไหร่คะเด็กๆหนักกี่ขีด อ่านนับเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เด็กๆชี้ตรง กับขีดที่แปดใช่ไหมคะ เราก็เติมว่ากล้วยหนักแปดขีดค่ะ ต่อไปเป็นส้มนะคะเด็กๆเด็กๆดูสิคะส้ม ชี้ที่กี่ขีดคะเด็กๆไม่ถึงเลขหนึ่งใช่ไหมคะอ่าแสดงว่ายังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมเด็กๆก็นับเลยค่ะดูเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตอบว่าสามขีดค่ะ ต่อไปมังคุด มังคุดหนักถึงหนึ่งกิโลกรัมไหมคะเด็กๆก็ไม่ถึงนะคะไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมไม่ถึงเลขหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปนับขีดเอานะคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าตรงนี้นะคะ มังคุดหนักสี่ขีดค่ะ เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะไม่ยากเลยค่ะค่อยๆนับดีๆนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัด ตามน้ำหนักที่คุณครูกำหนดให้นะคะเด็กๆอ่า ก็จะมีแครอทนะคะ ให้เด็กๆเขียนเข็มชี้น้ำหนักนะคะของแครอทหกขีด สับปะรดเก้าขีด แล้วก็กระท้อนเจ็ดขีดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มที่แครอทก่อนนะคะอ่ะแครอทหกขีด เด็กๆคะหกขีดแสดงว่าจะชี้ถึงเลขหนึ่งไหมคะ ไม่ถึงนะคะ เด็กๆก็ดูช่องระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ เด็กๆก็นับไปค่ะ หนึ่งขีด สองขีด สามขีด สี่ขีด ห้าขีด หกขีดนะคะ เจอหกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็วาดเลยค่ะ เขียนเข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่หกขีดนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าตรงขีดที่ห้าเขาจะทำเป็นเส้นที่ยาวกว่าอันอื่นเพื่อให้เราสังเกตนะคะ สังเกตเห็นว่ามันเป็นครึ่งหนึ่งของหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เด็กๆห้าขีดนี้คือเราอาจจะเรียกได้ว่าครึ่งกิโลกรัมก็ได้นะคะเด็กๆเขียนเข็มชี้น้ำหนักไปที่หกขีดค่ะเด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆทำถูกไหมคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเราไปต่อนะคะ ต่อไปเป็นสับปะรดนะคะคุณครูกำหนดให้สับปะรดหนักเก้าขีดค่ะ เด็กๆก็เขียนเข็มชี้น้ำหนักไปที่เก้าขีด เก้าขีดนี้ยังไม่ถึงเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าหนึ่งกิโลกรัมมันเขาเรียกว่าสิบขีดเด็กๆก็สามารถขีดไปถึงเก้าขีดได้เลยค่ะเด็กๆ ทำเลยค่ะก็จะอยู่ก่อนเลขหนึ่ง หนึ่งช่องใช่ไหมคะอ่าจะอยู่ก่อนเลขหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหนึ่งกิโลกรัมจะเป็นสิบขีด แต่อันนี้เก้าขีดนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะเด็กๆอ่านี่คือสับปะรดหนักเก้าขีดนะคะเด็กๆ ขีดเข็มชี้น้ำหนักให้ตรงนะคะ ไปต่อนะคะ ต่อไปเป็นกระท้อนนะคะเด็กๆคุณครูให้ น้ำหนักกระท้อนเจ็ดขีดค่ะ เด็กๆเขียนเข็มชี้น้ำหนักไปที่เจ็ดขีดค่ะเด็กๆหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดหกขีดและเจ็ดขีดค่ะ ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เด็กๆเขียนเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ กระท้อนน้ำหนักเจ็ดขีดค่ะ ต่อไปนะคะเราไปกันที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะคะเด็กๆหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นี้ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนเข็มชี้น้ำหนักที่หน้าปัดตามน้ำหนักที่กำหนดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มที่เงาะหนักสิบเอ็ดขีดนะคะคราวนี้จะน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นนะคะเด็กๆจะเกินสิบขีดจะเกินหนึ่งกิโลกรัมเด็กๆจำไว้นะคะว่าสิบขีดคือหนึ่งกิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นเงาะหนักสิบเอ็ดขีดเด็กๆเราก็ จะเขียนเข็มชี้น้ำหนักนะคะเราเริ่มนับจากหนึ่งก็ได้ค่ะหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดหกขีดเจ็ดขีดแปดขีดเก้าขีดสิบขีดสิบขีดคือตรงเลขหนึ่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นขยับมาอีกหนึ่งช่องก็คือสิบเอ็ดขีดค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆ ทำเข็มชี้น้ำหนักเลยค่ะสิบเอ็ดขีด ได้แบบนี้นะคะ เงาะหนักสิบเอ็ดขีด หรือเราจะพูดได้ว่าเงาะหนัก หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งขีดค่ะ สิบเอ็ดขีดก็คือหนึ่งกิโลกรัมกับหนึ่งขีดนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วใช่ไหมคะไปต่อนะคะ ต่อไปนะคะเป็นน่องไก่หนักสิบเจ็ดขีดค่ะเด็กๆเราจะเขียนเข็มชี้น้ำหนักกันนะคะเด็กๆสิบเจ็ดขีด เด็กๆรู้ว่าสิบ สิบขีด ก็คือตรงกับเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะนับต่อเราไม่ต้องเริ่มนับจากหนึ่งขีดก็ได้เราเริ่มที่สิบเลยค่ะเด็กๆเด็กๆรู้ว่าหนึ่งกิโลกรัมก็คือสิบขีดเรารู้แล้วเลขหนึ่งคือสิบเพราะฉะนั้นเราจะนับต่อนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดนะคะเด็กๆเด็กๆเขียนเข็มชี้น้ำหนักมาที่สิบเจ็ดขีดได้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า สิบเจ็ดขีดค่ะเด็กๆ สิบเจ็ดขีดก็คือ หนึ่งกิโลกรัมกับเจ็ดขีดค่ะ เพราะว่า สิบ ขีดเป็น หนึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะ ตรงนี้เราสามารถอ่านได้ว่า หนึ่งกิโลกรัม เจ็ดขีด น่องไก่หนัก สิบเจ็ด ขีด ก็คือน่องไก่หนัก หนึ่งกิโลกรัม เจ็ด ขีด อันเดียวกันค่ะเด็กๆ ไปต่อนะคะ ต่อไปนะคะ ฟักทองหนัก ยี่สิบ ขีด อ่ะ เด็กๆดูนะคะ ฟักทองหนัก ยี่สิบ ขีด เราจะเขียนไปตรงไหนคะเด็กๆ อ่ะ เราเริ่มจาก สิบ ขีดเนาะ เรารู้แล้วว่า หนึ่ง ก็คือ สิบ ขีด เราก็นับต่อค่ะเด็กๆ ไปให้ถึง ยี่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ ตรงกับเลขสองพอดีค่ะเด็กๆ ตรงกับเลขสองพอดี เด็กๆ เขียนเข็มชี้น้ำหนักมาที่เลขสองนะคะ เพราะ ยี่สิบ ขีดก็คือ สอง กิโลกรัมนะคะเด็กๆ คือ สอง กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เราสามารถพูดได้ว่าฟักทองหนัก ยี่สิบ ขีด หรือฟักทองหนัก สอง กิโลกรัมค่ะ ความหมายเดียวกันนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ชมพู่หนัก สิบสาม ขีดค่ะ อ่า เกิน สิบ มาใช่ไหมคะ อ่า เราเริ่มนับที่ สิบ ตรงเลขหนึ่งเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปนับจาก หนึ่ง ขีดนะคะ เพราะเรารู้แล้วว่า หนึ่ง กิโลกรัมคือ สิบ ขีด เราก็เริ่ม สิบ ขีดตรงนี้นะคะ ตรงเลขหนึ่ง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่า เด็กๆก็เขียนเข็มชี้น้ำหนักมาที่ สิบสาม ขีดเลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า สิบสาม ขีดนะคะ เด็กๆสามารถเขียนเข็มชี้น้ำหนักให้ยาวกว่าที่คุณครูทำก็ได้นะคะ อ่า ชมพู่หนัก สิบสาม ขีด หรือชมพู่หนัก หนึ่ง กิโลกรัม สาม ขีดค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปทำที่ข้อสี่กันนะคะเด็กๆโยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักค่ะ เรามาดูภาพแรกค่ะเด็กๆภาพแรกเป็นส้มโอนะคะเด็กๆดูสิคะว่าส้มโอหนักกี่ขีดคะเด็กๆหนักเท่าไหร่คะ ยังไม่ถึง หนึ่งกิโลกรัมยังไม่ถึงสิบขีดใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะเด็กๆดูเลยค่ะเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขีดใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเจ็ดขีดเด็กๆมองทางขวามือโยงมาตรงไหนคะ เราก็จะโยงมาที่น้ำหนักเจ็ดขีดค่ะได้แบบนี้ค่ะเด็กๆไม่ยากเลยค่ะ ต่อไปเป็น แตงโมนะคะเด็กๆอ่ะเด็กๆดูสิคะแตงโมหนักเท่าไหร่ อ่าเกินเลขหนึ่งไปแล้วใช่ไหมคะแต่ยังไม่ถึงสองยังไม่ถึงสองกิโลกรัม อ่าเราจะนับเป็นขีดก็ได้อ่าหนึ่งกิโลกรัมไปแล้วหนึ่งกิโลกรัมกับกี่ขีดคะเด็กๆยังไม่ถึงสอง หนึ่งกิโลกรัมกับหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดหกขีดเจ็ดขีดแล้วก็แปดขีด หนึ่งกิโลกรัมกับแปดขีด นะคะเราก็จะโยง เจอหรือยังคะหนึ่งกิโลกรัมกับแปดขีดค่ะ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายนะคะองุ่น เด็กๆอ่านก่อนนะคะองุ่นหนักเท่าไหร่ ถึงเลขหนึ่งไหมคะชี้ไม่ถึงเลขหนึ่งแสดงว่าไม่ถึงหนึ่งกิโลกรัม ก็นับขีดเลยค่ะได้กี่ขีดเอ่ย หนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดนะคะดังนั้นองุ่นก็หนักสี่ขีดค่ะเด็กๆเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับน้ำหนักสิบขีด การบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆนะคะเราอาจจะบอกเป็นขีดก็ได้หรือเป็นกิโลกรัมก็ได้ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นขีดนะคะเด็กๆเป็นความรู้ใหม่นะคะขอให้เด็กๆหมั่นฝึกฝนและทบทวนบทเรียนทุกวันนะคะให้ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมย้อนกลับมาดูคลิปอีกนะคะเพื่อความเข้าใจสำหรับวันนี้คุณครูติ๋วต้องลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้ามาดูกันนะคะว่าคุณครูติ๋วจะนำเรื่องอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ